เมื่อมีนโยบายที่จะ ห้ามจำหน่ายสุราใน ช่วงวันที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยจะทำให้ผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ เหมือน ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ต้อง ต้องลดการดื่มและหยุดดื่มลงอย่างกระทันหันซึ่งตรงนี้จะมี ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะการถอนพิษสุราหรือที่เรียกว่าลงแดงนะซึ่ง ในบางรายมีมีอันตรายค่อนข้างสูงถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ย ประกอบกับสถานการณ์ช่วงที่ทางบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยต้องทุ่มเทสรรพกำลังมาเพื่อต่อสู้เพื่อเยียวยารักษาแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยทำให้ ความสามารถที่จะมาดูแลรักษาผู้ป่วยที่ มีอาการรุนแรงจากการถอนพิษสุราเนี่ยอาจจะไม่พร้อมดังนั้นจึงมีคำแนะนำว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ขอให้เตรียมตัวนิดนึงนะครับว่า เพราะว่าการหยุดดื่มสุราแบบกระทันหันเนี่ยจะทำให้เกิดอาการรุนแรงถ้าจำเป็นต้องหยุดดื่มเนี่ยอาจจะใช้วิธีค่อยๆผ่อนซึ่งปกติในยามปกตินี่ก็จะไม่แนะนำแบบนี้นะครับยามปกติก็คือให้ไปพบแพทย์แล้วก็รับการรักษาแบบถอนพิษ เพื่อจะได้ยาแล้วก็ การรักษาแต่ในกรณีแบบนี้นี่ในรายที่ สามารถทำได้นะครับโดยโดยตัวเองและคนใกล้ชิดเนี่ยให้ผ่อนปริมาณการดื่มลงทีละน้อยเปลี่ยนจากเครื่องดื่มที่มีมีแอลกอฮอล์สูงเช่นเป็นเหล้าขาวหรือว่าเหล้ากันเนี่ยให้มาเป็นเบียร์หรือว่าลดปริมาณการดื่มลงทีละน้อยอย่างน้อย ไม่ไม่เกินวันละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสี่เนี่ยอาจจะมีอาการ อยากสุราหรือถอนสุรานิดหน่อยเล็กน้อยก็ให้ ดื่มน้ำมากๆทานผักผลไม้แล้วก็พักผ่อนนะแต่ถ้ามีอาการ รุนแรงกว่านี้ก็อาจจะไปไปพบแพทย์เพื่อได้รับยาและรักษามามารักษาตัวเองนะในรายที่ หยุดดื่มกระทันหันและมีอาการ รุนแรงในในภาวะเคอร์ฟิวที่ไม่สามารถที่จะไป โรงพยาบาลได้ในยามวิกาลก็ในภาวะฉุกเฉินก็อาจจะใช้วิธีให้ จิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางๆจนจนรู้สึกดีขึ้นประคับประคองไปก่อนนะจนจนกว่าจะพร้อมที่จะไปแต่ถ้ารายที่รุนแรงจริงๆก็รัฐบาลอนุญาตอยู่แล้วให้ไปฉุกเฉินที่โรงพยาบาลได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำทั่วๆไปสำหรับ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์และหลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ถือโอกาสวิกฤตคราวนี้เป็นโอกาสให้เลิกสุราอย่างถาวรเลยนะโดยหลังจากนี้แล้วถ้า ถ้าสามารถหยุดได้ตลอดก็ดีถ้าไม่ได้เนี่ยก็ให้มารับการบำบัด สุรา เพื่อให้ให้เลิกได้อย่างตลอดไป